ขั้นตอนการส่งคิวไปยังห้องต่างๆ จะมีอยู่ประมาณ สอง วิธีนะคะ กรณีที่เราจะส่งคิวอะค่ะไปยังห้องต่างๆ วิธีแรกอะค่ะ สามารถค้นหาชื่อลูกค้าจากหน้าแรกตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดที่ชื่อลูกค้าค่ะหนึ่งครั้งให้ประวัติเขาอะค่ะขึ้นอยู่ทางข้างล่างตรงนี้ ก็จะมีทั้งตัวของชื่อนามสกุลเลข เอช เอ็น นะคะ รวมถึงในส่วนของคอร์สที่ลูกค้าอะค่ะเคยซื้อมาก็จะอยู่ในส่วนหน้านี้เลย ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นการใช้บริการครั้งล่าสุดวันที่เท่าไหร่ มียอดวงเงินค้างชำระหรือว่าเชื่อเครดิตไหม แล้วก็กดส่งคิวอะค่ะ ไปยังห้องตรวจหรือห้องการเงินได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่สองอะค่ะจะเป็นในส่วนของการส่งคิวโดยการกดที่ลูกค้ารอใช้บริการค่ะ ซึ่งหน้านี้ค่ะเราสามารถดูได้ว่าลูกค้าท่านไหนอยู่อยู่ห้องบริการไหนแล้วบ้าง แล้วก็เราสามารถกดส่งคิวอะค่ะลูกค้าจากข้างหลังชื่ออะค่ะไปยังห้องต่างๆ หรือเป็นการกด move อะค่ะโดยการกดเลื่อนไปยังห้องที่เราต้องการได้เลย คิวก็จะไปรออยู่ที่ห้องที่เราอะค่ะต้องการย้ายลูกค้าไปนั่นเองนะคะ